อ่าครับก็มาหลักสูตรที่สามครับเรื่องอ่าบริหารธรรมาภิบาลข้อมูลสำหรับนักวิเคราะห์ข้อมูล อ่าหลักๆหลักๆเอ่อ หัวข้อนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง หัวข้อของหลักสูตรที่สามจะพูดถึงเรื่อง การจัดการข้อมูลเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ผิดกฎระเบียบอะไรอ่ะนั่นคือนั่นคือ ในช่วงหลังๆเนี่ยเรามองข้อมูลเป็นทรัพย์สิน แล้วก็เมื่อมีทรัพย์สินเนี่ยก็จะต้องมี คนที่ใช้ประโยชน์จากมัน แล้วก็อาจจะต้องมีการควบคุมดูแล ที่ มีระเบียบมากขึ้นครับ ก็จึงจำเป็นต้องมีการออกแบบ วิธีการจัดการข้อมูล เพราะว่าข้อมูลเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นมา ในใน ตั้งนานเนาะมันเพิ่งเกิดขึ้นมาช่วงหลังๆนี้ที่มนุษย์เริ่มหยิบข้อมูลมาใช้ หนึ่งเก้าหกศูนย์ มนุษย์เริ่มใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็เริ่มเกิดข้อมูลขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลก็เริ่มถูกพัฒนาขึ้นเป็นมีความสำคัญมากขึ้น เป็นคลังข้อมูลที่มีมูลค่ามากขึ้น แล้วก็เริ่มมีกระบวนการจัดการข้อมูลที่ใครเข้าถึงได้ ใครเข้าไม่ถึงใครใครเข้าไม่สามารถเข้าถึงได้ ก็เริ่มมีการจำแนกจากกลุ่มหมวดหมู่ ดังนั้นการจัดการข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่เวลาเราทำงานข้อมูลขนาดใหญ่ ในหลักสูตรที่สามนี้จะมุ่งเน้นเรื่องว่าเวลาเราดึงข้อมูลมาจากหลากหลายแหล่งเนี่ย จะมี นโยบายจะมีเครื่องมือจะมีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะทำให้ งานของเราสามารถ ทำงานได้สะดวกแล้วก็ไม่ผิดกฎระเบียบใดๆครับก็เนื้อหาทั้งหมดจะมีห้าส่วนหลักก็คือเรื่องบทนำและความสำคัญนะพื้นฐานทางทฤษฎีการใช้งานจริงผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งรวมทั้งการ บทสรุปสุดท้ายครับ ก็ อาจจะดู ในในภาพรวมของ Data Governance เนี่ย หลักๆจะมีสามมิติที่ได้เป็นประโยชน์ขึ้นมาก็คือ Governance เป็น solution นะฮะก็คือเป็นเป็นกระบวนการเป็นวิธีการที่ทำให้มาซึ่งได้สามอย่างก็คือหนึ่งก็คือคุณภาพของข้อมูลที่ดีขึ้นอ่าพูดง่ายๆคือมีทรัพย์สินสินทรัพย์ข้อมูลเนี่ยที่มีคุณภาพมากขึ้น อันที่สองก็คือไม่ผิดกฎระเบียบใดๆมี data compliance ก็คือพรบส่วนบุคคลมาอ่าไม่กลัวเพราะว่าเราทำตามระเบียบหรือว่าอ่า HIPAA ข้อมูลเรื่องสุขภาพทางการแพทย์ประกันประกันสุขภาพต่างๆที่ต้องส่งข้อมูลของผู้ประกันตัว ผู้ประกันสุขภาพเนี่ยไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ ประกันต่างๆเนี่ยต้องมี compliance เหล่านี้ข้อมูลส่วนบุคคลจำเป็นจะต้องถูกจัดการที่อย่างถูกต้อง compliance มีมีมาตรการของเขาอยู่มีระเบียบแล้วก็มีบทลงโทษของเขาอยู่ อันที่สามก็คือ แต่ว่าต้องทำให้ข้อมูลเหล่านั้นถูกใช้ประโยชน์ได้ด้วยอ่าสังเกตว่า สามอย่างเนี้ยพยายามขึงตึงแล้วก็ แต่ละแต่ละอันเนี่ยก็จะมีมิติของมัน Data Quality ต้องใช้เวลาในการสร้างขึ้นมา แต่เวลาเหล่านั้นนะกับสิ่งที่คนต้องการข้อมูลเนี่ยอาจจะขัดแย้งกัน Data คุณภาพสูงเนี่ยอาจจะใช้เวลานานจนกระทั่งไอ้คนที่ต้องการข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ หรือว่า compliance ต่างๆทำให้กฎระเบียบเนี่ยทำให้ไม่สามารถทำข้อมูลได้มีคุณภาพ เพราะว่าบางข้อมูลไม่สามารถเห็นได้โดยตรงถูก anonymity ก็คือแปลงให้เป็นข้อมูลที่มองไม่เห็น จะทำยังไงให้ สาม อย่างนี้ไปด้วยกันได้ ก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจฮะ ในภาพรวมก็คือ การจัดการข้อมูลในภาพรวมที่เราพูดถึงเนี่ยโดยมากต้องใช้กลยุทธ์นิดนึง เพราะว่าการกำกับดูแลข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยข้อมูลด้วยทำยังไงให้ข้อมูลไม่รั่วไหลหรือสูญหายไป แล้วก็ เรื่องของการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างพูดถึงกันในปัจจุบันทำยังไงให้ไม่ผิด compliance แล้วก็จัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ภาพรวมของหลักสูตรตอนนี้เราอยู่หลักสูตรที่สามฮะก็คือเรื่องกลยุทธ์การจัดการข้อมูล เบื้องต้นก็คือรู้จักรู้จักกรอบการกำกับดูแลข้อมูลเบื้องต้น อันที่สองคือมีเทคนิคหรือกลยุทธ์ต่างๆในการบริหารจัดการข้อมูล แล้วก็รวมทั้งเครื่องมือเครื่องไม้ที่จำเป็นก็จะน้องๆก็จะมาแนะนำเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการข้อมูลสำหรับสำหรับโปรเจกต์นี้ด้วยครับ เมื่อเราพูดถึงการ การจัดการข้อมูลเนี่ยโดยมากเราแบ่งหน่วยงานเนี่ยออกเป็นหลายระดับ ถ้าทำ แบ่งตาม Gartner เนี่ย Gartner ก็จะมีการทำโมเดลที่เรียกว่า Data Governance Maturity Model แบ่งออกเป็น ห้าระดับตามความ จะเรียกว่าความตระหนักแล้วก็การใช้ Data Governance แล้วกัน มีบางหน่วยงานที่ไม่มี Data Governance เลย ก็คือ เขามาเขาไม่ไม่รู้จัก Data Governance เขาไม่รู้จักว่า Data Security คืออะไร ก็คือ no no idea เกี่ยวกับการจัดการข้อมูลเลย หรือแม้แม้กระทั่งไม่รู้ว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างอ่ะอันนี้อันที่หนึ่งนะ ถัดมาเริ่มมีการตระหนักว่าโอเค เจ้าหน้าที่ ไอ ที บางคนเริ่มได้ยินว่าเออมีการทำ Data Governance แล้วมันมีประโยชน์นะอ่ะมีมีรู้แต่ว่ายังไม่เริ่มทำถัดมาเริ่มมีการแชร์ข้อมูลต่างๆ ข้ามหน่วยงานกัน และเริ่มต้องมีการจัดการ เอ่อแล้วครับทีนี้พอข้อมูลต่างๆเอ่อเริ่มเริ่มขมวดปมมาด้วยกันเนี่ย ก็เริ่มมี proactive เริ่มเริ่มสร้างจัดการโครงการได้ ได้ดีขึ้น แล้วก็มีเริ่มการจัดการ manage data ให้เป็นสัดส่วน มีเครื่องมือจัดการ แล้วก็เริ่มมีประสิทธิภาพ การใช้งานข้อมูลต่างๆ เริ่มมีประสิทธิภาพมากขึ้น จะเห็นว่าจากศูนย์ไปห้าเนี่ยค่อนข้างแนวทางเริ่มกว้างไกล บางคนเนี่ยใช้บางหน่วยงานใช้หลายปีมากกว่าจะทำ กระบวนการนี้เสร็จในงานต่างชาตินะฮะค่อยๆปรับไปค่อยๆปรับไปใช้เวลาหลายปีแต่ว่าบ้านเราเนี่ยก็จะเรียกว่า sprint เลยแล้วกันก็คือวิ่งวิ่งก้าวกระโดดเราเราก้าวไวมากๆจากหนึ่งไปห้าเลยก็บางหน่วยงานก็เคยทำสำเร็จเท่าที่เคยได้ยินมา ทั้งหมดเนี่ยก็จะเกี่ยวข้อง เกี่ยวเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายด้วยกฎหมายส่วนบุคคลด้วย แล้วก็มีการใช้เครื่องมือเชิงอัตโนมัติด้วย แล้วก็เดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องสุดท้ายเพราะว่าข้อมูลที่เราได้ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ การการจัดการด้าน เอ ไอ อ่าเพราะข้อมูลส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ย เอ ไอ เป็นคนใช้ข้อมูลนะฮะ ผู้บริหารหรือว่านักใช้ข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ข้อมูลส่วนน้อยที่เป็นในรูปแบบของตารางหรือข้อมูลสรุปแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เป็น amount ส่วนใหญ่เลยเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ข้อมูลเนี่ย เอ ไอ เป็นคน process ภาพด้านขวามือเป็นกลุ่มอาชีพนะ ดังทางด้าน ที่เกี่ยวข้องกับ Data Governance ก็จะเห็นว่า Market Size ของงานงานที่เกี่ยวกับ Governance เนี่ยเริ่ม เริ่มมีความสนใจมากขึ้น ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอาจจะน้อยแต่เขา forecast ไว้ด้วย Market Research for Future นะงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการข้อมูลหรือ Data Governance เนี่ยจะโตขึ้น ทุกมิตินะฮะไม่ว่าจะเป็น ทวีปทุกทวีปเนี่ยโตโตขึ้นเท่ากันเขาเรียกในสัดส่วนที่สูงในจากปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันสามสิบ แล้วก็ในเรื่องของมิติต่างๆของกลุ่มอาชีพเนี่ย ไอ ที ก็ต้องมีอยู่แล้ว Healthcare Retail Financial Service เนี่ยสังเกตว่า Financial โตมากธนาคารก็ดีหรือว่าประกัน สุขภาพต่างๆ ก็ดีเนี่ยพวกนี้จะเป็น sector ที่โตมากเรื่องจัดการข้อมูลเพราะว่า ข้อมูลเนี่ยถูกใช้ในหลายหน่วยงาน และต้องมี compliance ที่ต้องต้องควบคุม การเข้าถึงต่างๆ นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถนำข้อมูล สิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้เนี่ยไปใช้ในการปรับปรุงงานวิจัยของเราทำยังไงให้การเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญของทีมงานวิจัยเนี่ยสามารถทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายต่างๆ ถ้าเป็นงานวิจัยในมหาวิทยาลัยก็จะอาจจะมีข้อมูลทางด้านจริยธรรมข้อมูลทางการแพทย์ต่างๆ ที่อาจารย์อาจารย์หมอใช้ก็ต้อง เกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วย เราจะจัดการข้อมูลต่างๆเหล่าเหล่านั้นยังไง ในเชิงขององค์กรฮะองค์กรจะมีinfra หรือว่ามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างเพื่อสนับสนุนการเก็บข้อมูลของอาจารย์นักวิจัยในมหาลัย หรือว่าหน่วยงานที่เป็นภาครัฐจะมีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะให้ส่วนกลางสามารถแชร์ข้อมูลร่วมกันได้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกัน เนื้อหาของ หลักสูตรนี้จะอยู่ในส่วนที่สามนะเป็นการจัดการข้อมูล เดี๋ยวเราจะมีอีกประมาณ หลายหลักสูตรเลยกว่าจะไปถึง อาจจะขอเร่ง speed นิดนึงฮะ